สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแกะอันนี้กัน
ไม่ต้องเรียกว่าวันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันนะคะ
<laughs> อ๋อ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นการ์ด
พรีเมียม
ใช่ พรีเมียมการ์ดของ BNK48 นะคะ ในซองนึงก็จะมีหลายใบมากๆ มีกี่ใบก็มาลุ้นกันดีกว่า อุ๊ย
ตัดเลยนะ
นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ เออ อุ๊ยอุ๊ยหน้าสด
ระวังอย่าตัดโดนการ์ดนะ เฮ้ย มีอยู่ห้าใบ อุ้ยเอาไม่อยากมันไม่ทำไงดีอะเปิดทีละใบแล้วกัน
เขาบอกว่าใบที่อยู่หลังสุดอะคือใบพรีเมียมเหรอ
โอ้
ใช่
งั้นเราเปิดใบหน้าสุดก่อนนะ
ได้ พี่ไข่
เอาของพี่ใครก่อน
เฮ้ย ลองถ่าย อุ๊ย จะหลายหลาย story ไป
เมื่อกี้ เมื่อกี้แอบเห็นเป็นสีสีสีพาสเทลชมพูเหลืองเขียวแบบประมาณนี้ เอานะ
อือหือ
หนึ่ง
นี่ อ่ะ พี่ไข่ดึงเลย
หนึ่งสองสามใครอ่ะ
อุ๊ยจิกกี
เฮ้ยมิวจิ้ มิวจิกี
ของเจ้นให้ถ่ายได้ใคร
ใครอ่ะ เฮ้ยเห็นหัว หมวกอันนี้เป้
อุ๊ย
เอ้ยมันมีชื่อ
มีชื่อ ก็ให้ดูอย่างเงี้ย ให้ถ่ายได้ใคร เอ้า ชื่อเต็มเต็มเลย พี่เป้ นี่ น่ารัก
เป้เป้อันต่อไป
อ่ะ
ชึงชึงสตางค์เอ้ยเห็น
สตางค์
เห็นผมก็รู้แล้วอ่ะ
รู้เลย
สตางค์นะครับ
อ่ะ ของเจน ตึ้ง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 พี่หวา
เออ
น
คือทุกคนน่าจะมีแบบครบทุกชุดเลยเนาะ ทุกซิงเกิล
อืม
ชึงชึงปัน ไม่ใช่ปัน เอ้ยปัน <laughs> ลืม
อ่ะ
ลืม ลืมลืมปันพี่ขอโทษ
ของเจน ฟอน อ่ะ ตาพี่ไข่ต่อ
หนึ่งสองสามเอ้าตัวเองอ่ะเฮ้ยได้ตัวเอง
พี่ไข่เหรอ
ได้ตัวเอง นี่ซิงเกิลที่เจ็ดนะ
น่ารัก อ่ะ
สจัง
พระจัง โอ้ย อ๋อ ชนนิจ
โซนิจิ
ิ อุ้ย มีกระต่ายให้ด้วย
น่ารัก อ่ะของพี่ไข่อันสุดท้ายแล้วอ่ะ เป็นอันนี้เป็นพรีเมียมใช่ไหมสีทอง ใครอ่ะ จิ๊บ จิ๊บปูเดส
จิ๊บจิ๊บจิ๊บไม่แล้วแต่ว่าแบบใครจะได้พรีเมียมหรือไม่พรีเมียม
อ๋ออันนี้คือไม่พรีเมียมใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ถ้าพรีเมียมมันจะเป็นแบบวิงวิง ยกตัวอย่าง
โอ้ อ๋อมีลายเซ็นด้วย
อ๋อลายเซ็นนี่ ลายเซ็นวิงวิงปึ๊บปึ๊บ
อันนี้
ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้คือพรีเมียม
เป็นพรีเมียม
ของเจนอีกคนนึงคือ ปุ๊บ พี่แพนด้า
แพนด้า นี่
นี่นะคะ member ทั้งห้าคน
ของจริง ทุกคนก็อย่าลืมมา สุ่มอันนี้ด้วยกันนะคะลุ้นสนุกส่นุกดีว่าเราจะได้โอชิของเราหรือเปล่า
ใช นี่อันนี้ก็เป็นพรีเมียมเหมือนกัน นี่
อันนี้
วิงวิง
น้ำใส
ใช่ พี่น้ำสาย
แต่รุ่นนี้จะไม่มีลายเซ็นแต่ว่ามันจะเป็นการ์ดที่แบบพิเศษกว่าอันอื่นนะ
ใช่ สวยนะ อืม อ๋อ นี่เป็นชุดเดท
Dating
ใช่ วันเดท
เดือนวันแห่งความรัก
อืม
โอเค บ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะวันนี้นะคะ อันนี้คืออะไรนะพี่เป้
ตามชื่อนั่นแหละที่อืมนั่นอะ
ได้ค่ะ กลับหัวด้วย
Collection card
ให้พี่เป้เป็นคนสุ่มให้นะคะ เราจะมาแกะกัน อ่ะ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งพี่เป้ ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ได้แน่นอนลายเซ็น
เฮ้ย แล้วแกะไงอ่ะ แกะอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เออตัดการ์ดไปเลย
ไปเลย ถ้าเกิดได้ลายเซ็นนะเสียของนะ
ไปไหนแล้วอ่ะเนาะ เด็กน้อย
เฮ้ย นี่มันจะจ๋ามิมิกุโมะ อุ้ยได้หลายใบมากเลยอ่ะ จิ๊บ จอจานเหรอ ทีมจอจาน อันนี้ไงพี่ผักอ้าวพี่ผัก พี่ผักหาย หนูได้พี่ผักด้วยแหละ
เฮ้ย เป็นไงศักดิ์สิทธิ์ไหม
ศักดิ์สิทธิ์แท้ค่ะ ไม่ได้ลายเซ็นนะฮะ มาอีกซองหนึ่ง
อีพี่ได้มิวจิกอะ
ตะนันตะนันตะนันเตน พี่เป้ได้ใครอีก พี่จะแกะให้ได้ลายเซ็นเลยใช่ไหมเนี่ย
ชอบชอบแกะ
อันนี้คือเราอยู่ในตี้กันหรือยัง
ไอตากาต้า เอ้ย พี่ไข่มุก
ไหน
นิว
ใช่ไหม
พี่นาย ใคร
โอ้ยไม่
เฮ้ย
แก้ผ้าทุกคน
แต่พี่เป้แกะได้นะฮะ
ใช่
พี่เป้แกะได้
จะแกะเสร็จแล้วเหรอสองซอง
หมดหมดแล้ว หมดหมดแล้ว
สองซองอ่ะ
อืมอืมอืมหมดแล้ว <laughs>
โอ้
พี่เนย เปี่ยมเหรอ พี่แก้วสจัง
ไข่ไม้
ไม่ <laughs> ใครอะ
ไข่
ค่ะ จบการรีวิว พี่เป้หยุดแกะเดี๋ยวนี้ <laughs> พี่เป้
อ่ะ เปิดเลยควัน
มันเปิดเลย
ยังมีอีกเหรอคะ ยังมีอีกเหรอคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแกะอันนี้กัน
ไม่ต้องเรียกว่าวันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นการ์ด
พรีเมียม
ใช่ premium card ของ BNK48 นะคะ ในซองนึงก็จะมีหลายใบมากๆ มีกี่ใบก็มาลุ้นกันดีกว่า อุ๊ย
ตัดเลยนะ
นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ เออ อุ๊ยอุ๊ยหน้าสด
ระวังอย่าตัดโดนการ์ดนะ
มา
นี่มีอยู่ห้าใบอุ้ยไม่อยากเราไม่ทำไงดีอะเปิดทีละใบแล้วกัน
เขาบอกว่าใบที่อยู่หลังสุดอะคือใบพรีเมียมเหรอ
โอ้
ใช่
งั้นเราเปิดใบหน้าสุดก่อนนะ
ได้ พี่ไข่
เอาของพี่ไข่ก่อน
เฮ้ย ลองถ่าย อุ๊ย จะหลายจะหลาย story ไปปะ
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบเห็นเป็นสีสีสีพาสเทลชมพูเหลืองเขียวแบบประมาณนี้ เอานะ
อือหือ
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
นี่ อ่ะ พี่ไข่ดึงเลย
หนึ่งสองสามใครอ่ะ
อุ้ยจิกกี้
เฮ้ย มิวจิกี
ของเจ้นได้ถ่ายได้ใคร
ใครอ่ะเฮ้ยเห็นหัวหมวกอันนี้เป้
อุ้ย
เอ้ยมันมีชื่อ
มีชื่อ ก็ให้ดูอย่างเงี้ยให้ถ่ายได้ใคร เอ้าเห็นชื่อเต็มๆเลย พี่เป้นี่น่ารัก
เป้เป้
อ่ะ
อันต่อไปชึงชึงสตางค์เอ้ยเห็นเห็นผมก็รู้แล้วอ่ะ
สตางค์ รู้เลย
สตางค์ครับ
อ่ะ ของเจนตึ้ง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 พี่หวา
เออ
น
คือทุกคนน่าจะมีแบบครบทุกชุดเลยเนาะทุกซิงเกิลชึงชึงปันไม่ใช่ปันเอ้ยปัน
อืม ปัน
ลืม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 ปันพี่ขอโทษ
อ่ะ ของเจน อ่ะ ตาพี่ไข่ต่อ
หนึ่งสองเอ้าตัวเองอ่ะเฮ้ยได้ตัวเองได้ตัวเองนี่ซิงเกิลที่เจ็ดนะ
พี่ไข่เหรอ น่ารัก อ่ะ
สจัง
กระจัง โอ้ย อ๋อ ชนนิจ
โชนิจิ
ิ นี่อุ้ยมีกระต่ายให้ด้วย
อ่ะของพี่ไข่อันสุดท้ายแล้วอ่ะเป็นอันนี้เป็นพรีเมียมใช่ไหมสีทองใครอ่ะจิ๊บจิ๊บปูเดส
จิบปุจิบจิบไม่แล้วแต่ว่าแบบใครจะได้พรีเมียมหรือไม่พรีเมียม
อ๋ออันนี้คือไม่พรีเมียมใช่ไหมอ่ะ
ใช่ถ้าพรีเมียมมันจะเป็นแบบวิงวิงยกตัวอย่าง
โอ้อ๋อมีลายเซ็นด้วย
อ๋อลายเซ็นนี่ลายเซ็นวิงวิงปึ๊บปึ๊บ
อันนี้
ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้คือพรีเมียม
มีพรีเมียม
ของเจนอีกคนนึงคือพี่แพนด้า
แพนด้า นี่
อืม เมื่อกี้ นี่ นี่นะคะ member ทั้งห้าคน
ของจริง ทุกคนก็อย่าลืมมา สุ่มอันนี้ด้วยกันนะคะลุ้นสนุกส่นุกดีว่าเราจะได้โอชิของเราหรือเปล่า
ใช นี่อันนี้ก็เป็นพรีเมียมเหมือนกัน นี่
อันนี้
วิงวิง
น้ำใส
ใช่ พี่น้ำสาย
แต่รุ่นนี้จะไม่มีลายเซ็นแต่ว่ามันจะเป็นการ์ดที่แบบพิเศษกว่าอันอื่นนะ
ใช่ สวยนะ อืม อ๋อ อันนี้เป็นชุดเดท
Dating
ใช่ วันเดท
เดือนวันแห่งความรัก
อืม
โอเค บ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย